ที่รักพ่อของเธอจะไปทำงานแล้วมาจุ๊บพ่อหน่อย พ่อบอกให้จุ๊บพ่อไง เป็นเด็กดีจริงๆเลย
ผมไปละเจอกันหลังเลิกงานนะ
มินิฉันไม่อยากใส่มันไว้ในปากแล้ว
ไม่ได้นะเธอต้องดูเหมือนทารกต้องใส่มันไว้ไหนพูดบทของตัวเองสิ
กูกูกากา
เอาละเริ่มจากด้านนี้ก่อน
มีคนอยู่ข้างนอก
พร้อมกันหรือยัง
เงียบก่อนรอจนกว่าพวกเขาจะไป ฮะ ไม่นะ
จะเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั่นนะ
เราไปทำอีกด้านหนึ่งได้เลยไหมครับ ได้เลย โอ๊คทำส่วนนี้ให้เสร็จก่อน
คุณบิลเดอร์เดี๋ยวคุณต้องหยุดก่อนหยุดก่อนนะ
อ๋อ โรดี้ในนี้มันไม่ปลอดภัยนะ
แต่มินี่กับเบนนี่อยู่ข้างในอะ
อ้าวแย่แล้วสิเฮ้ยมินี่เบนนี่อยู่ในนั้นเหรอ
ลืมที่สัญญาซะบอกสิว่าพวกเธอปลอดภัยอะ
ช่วยด้วย
ต้องขอความช่วยเหลือแล้ว พวกเขาอยู่ไหน อยู่ข้างในอะครับ
เฮลลี่ไปดูว่าเด็กๆอยู่กันตรงไหนนะ
ได้เลย
เราจะเข้าไปจากตรงนี้ทุกคนถอยไป
ได้เลยเร็วเข้าทุกคน
เจอแล้วแต่ทางเข้าถูกเสากั้นเอาไว้เราเข้าไปไม่ได้
เข้าใจแล้วเราจะหาทางเข้าไปให้ได้ ถ้างั้นหาต่อไปนะ รอยเราจะต้องยกตรงนี้ออกเพื่อทำทางเข้าไปจัดการได้ไหม
จะลองดูนะ
เอาละพอนายจัดการเรียบร้อยแล้วฉันจะเข้าไปดูให้แน่ใจว่าทางสะดวกแล้วหรือยังจากนั้นแอมเบอร์เธอไปรับพวกเด็ก
ๆได้เลย
รีบไปเลย
แอมเบอร์เป็นหน้าที่เธอแล้ว
เรารอด
แล้วพวกเธอไม่เป็นไรนะหรอดีงั้นออกมาเลยจ้ะระวังด้วยนะ โพลีมันกำลังจะพังแล้ว
ทุกคนออกมา
เด็กวิ่งต่อไปเร็วไปไปไป
โพลีออกมาได้แล้ว
ความคิดเจ๋ง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ขอโทษ
ครับ เรารู้ว่าเราไม่ควรเข้าไปในนั้น เราไม่มีที่อื่นให้เราเล่นแล้วนี่ครับ
เข้าใจ
แล้ว
เราต้องให้พวกเธอใช้สนามเด็กเล่นแน่นอน ถ้าเรารู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้นะ
ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาที่ที่ปลอดภัยให้กับเพื่อนๆได้เล่นกันแล้วล่ะครับ
มีที่ไหนที่เราจะสร้างสนามเด็กเล่นได้เหรอคะ
มีสิ ฉันรู้อยู่ที่หนึ่งนะ แน่นอนว่าคุณบิลเดอร์จะต้องช่วยเราด้วยล่ะ
ฉันยินดีสร้างที่สำหรับพวกเด็กๆนะแล้วเธอคิดว่าจะสร้างที่ไหนดีล่ะ
ตรงนี้ครับ ผมว่าตรงนี้เหมาะสำหรับทำสนามเด็กเล่น
คิดว่าเราควรจะสร้างสนามเด็กเล่นใหม่ที่นี่
เหรอแน่นอน มันเป็นที่ที่ใกล้กับบ้านของพวกเรา เราต้องทำให้แน่ใจว่าติดตั้งเครื่องเล่นทุกชิ้นอย่างปลอดภัย เราจะสร้างกระท่อมเล็กๆและสนามฟุตบอล แล้วก็ชิงช้า แล้วก็สไลเดอร์อาจจะมีคอกด้วยนะ
ว้าวชอบจังเลยพวกเราเข้าไปจะได้ไหมครับ
เชิญเลยจ้า
เย้
ไปกันเลย
ไปกันเลย
เร็วเข้าเร็วเข้า นี่
ว้าวมีโทรศัพท์
ดูเหมือนว่าความคิดเฮนรี่จะเจ๋งนะ
ขอบคุณครับ
คุณบิลเดอร์
ไม่ต้องขอบใจฉันหรอกทีมงานกับฉันก็แค่ทำตามแผนของเฮนรี่เขานะ
เฮลลี่เธอทำได้เยี่ยมจริงๆเลย
ฮะขอบคุณ
นี่เฮนรี่ที่นี่เจ๋งไปเลยทุกคนบอกเขาว่าคิดยังไง
เรารักที่นี่ดีใจจังไว้ฉันจะมาเล่นด้วยคนนะ
คงไม่
ได้หรอก
คุณ
ต้องมาเป็นหนึ่งในคลับลับของเรา
ไม่แฟร์เลยเธอหน้าทุกคนฉันจะไม่ได้ว่าต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
ไม่มีทาง
รอด้วยรอก่อนอยากจะเล่นด้วยเธอหน้า
เฮ้ยพวกเขาแอบมาเล่นกันโดยไม่มีฉันงั้นเหรอ
อ่าฮะ
โย่ถ้าไม่มีบรูเนอร์พวกเราต่างก็ผลัดกันเล่นบอลได้ครบทุกคนดีจังเลยเนอะ
นั่นสินั่นสิต่อไปเนี่ยมาเล่นโดยไม่ต้องชวนเขากันดีกว่า
ว่าไงนะ
เอาละทุกคนงั้นก็มาเริ่มกันใหม่อีกรอบนะ
มาเล่นบอลกันโดยไม่ชวนฉันเลยเหรอ
เราได้ถึงตาฉันบ้างแล้วนะโป๊ก โอ้ เดี๋ยวฉันไปเก็บให้เองนะ โอ้ โอ้อยู่นั่นไง
ทำไมแม็กซ์ไปเก็บนานจังเลย
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ย เกิดเรื่องขึ้นกับแม็กซ์เข้าแล้วล่ะเนี่ย แม็กซ์
ช่วยฉันด้วย
แม็กซ์ โอ้
ช่วยฉันด้วย
รอฉันก่อนนะแม็กซ์ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันบึงโคลนนี่นาช่วยฉันด้วยป๊อบ ช่วยด้วย
พวกเขาคงจะเบื่อเรื่องที่ฉันเอาแต่เล่นบอลอยู่คนเดียวแน่ๆเลย
ช่วยฉันด้วย
ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน พวกนายอยู่ไหนอ่ะ
พวกเราอยู่นี่ บรูเนอร์พวกเราตกลงมาในบึงโคลนนะ
พวกนายรอก่อนนะฉันจะรีบแจ้งหน่วยกู้ภัยอ่ะ
เฮ้ย เฮนรี่ไปที่เกิดเหตุก่อนเลยนะไปดูสถานการณ์ก่อน
เข้าใจแล้ว
นี่โป๊กอย่าเพิ่งปล่อยตอนนี้นะ เฮ้ยจะจม
อ้าวเพื่อนๆรออีกเดียวนะฉันจะตักโคลนพวกนี้ออกไปให้หมดเลย
ลงมาทำไมแล้วนั่นน่ะเฮ้ยบรูเนอร์พอเถอะเดี๋ยวก็ตกลงไปในบ่อโคลนตามเราหรอก
ฉันไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนๆฉันกำลังจะจมแล้ว
เฮ้ยแม็กซ์
เฮนรี่ เฮนรี่
อดทนอีกนิดนึงนะทีมกู้ภัยกำลังจะมาช่วยแล้ว ฮะมาแล้ว
เพื่อน
โพลีเราอยู่ทางนี้
รอยนายช่วยแม็กซ์นะแอมเบอร์นายช่วยบรูเนอร์ส่วนฉันจะช่วยโป๊กเอง พวกเราเร่งมือเถอะ
โอ้ย
ดัมโบ้เฮ้ย ย่าเฮ้ย ย่า
โอ้ยโอ้ยขอบใจมากเลยโอ้
ฉันกำลังจะจมโคลนแวว
บรูเน่
ไง
รอยช่วยฉันหน่อย
ทนหน่อยนะ อดทนอีกหน่อยนะแม็กซ์ เย้
ที่ฉันไปสายก็เป็นเพราะว่านายนะฉันเลยโดนคุณบิลเดอร์ดุเอาเลยอะ
นายยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอฉันไปรับผู้โดยสารไม่ทันเวลาเพราะว่านายไม่ยอมช่วยฉันเหมือนกัน
นายจงใจไม่ยอมให้ฉันเติมน้ำมันใช่ไหมล่ะฮะนายทำตัวเหมือนเด็กเลยนะ
นายว่าฉันทำตัวเหมือนเด็กเหรอ
เฮ้ยก็อยู่กันแค่สองคนยังจะต้องถามอีกเหรอ
นายน่ะเด็กกว่าฉันเป็นร้อยเท่าเลย
ถ้างั้นนายก็คงทำตัว
นั่นเคฟกับโพสตี้หรือเปล่านะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ ทุกคน เฮ้ย พวกนายทะเลาะกันเรื่องอะไร
นายมาก็ดีแล้วล่ะเฮนรี่ บอกเขาทีนะว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่เป็นเพื่อนกับเขาอีกต่อไปแล้วล่ะเฮ้ย
ต่อไปนี้ฉันก็ไม่เป็นเพื่อนกับโพสตี้เหมือนกันแหละ
นี่พวกนาย
จริงๆเหรอต้นมิตรภาพออกดอกแล้วเหรอ
ใช่ ตอนฉันเล่าให้เคฟฟังเรื่องดอกมิตรภาพเขาบอกว่าเขาจะรีบไปดู เขามีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
จริงเหรอเนี่ยอยากรู้จังเลยนะว่าความทรงจำของเขามันคืออะไร
ต้นมิตรภาพเหรอ
เรามาเรียกต้นนี้ว่าต้นแห่งมิตรภาพกันเถอะ เพราะว่ามันคือตัวแทนมิตรภาพของเราที่จะไม่มีวันแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย
ดีจังเลย
เนื้อ
เธอเห็นหรือยังอะ ต้นแห่งมิตรภาพออกดอกแล้วนะ
ฉันน่ะไปเล่าเรื่องนี้ให้โพสตี้ฟังแล้วนะเขาบอกว่าต้นมิตรภาพน่ะมีความทรงจำที่ดีสำหรับเขามากๆเขาเลยรีบไปดูใหญ่เลยล่ะ
โพสตี้จำมาได้ด้วยเหรอเนี่ย
เธอคิดว่าแผนเราจะได้ผลหรือเปล่า
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงมันต้องได้ผลแน่
เนอะ โพสตี้นี่นะ
เคฟ นายมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ
ก็แค่แวะผ่านมาเฉยๆอะนายถอยออกไปก่อนหน่อยได้ไหมอะ
แต่ว่าฉันมาถึงที่นี่ก่อนนี่นะนายนั่นแหละที่ต้องเป็นฝ่ายถอยไป
ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายมาถึงก่อนน่ะนายถอยไปเลยนะ
ว่าไงนะฉันไม่มีทางถอยให้นายเป็นอันขาดอะฉันมาก่อนนี่นะ
ฉันก็เหมือนกันนะ เนื้อ ถอยไปถอยไป เนื้อ เนื้อ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมถึงไม่ออกนะ ฮะ
เยอะ เพื่อนๆไม่เป็นไรใช่ไหม
ช่วยด้วย
ฉันพยายามเต็มที่แล้วแต่มันก็ไม่ยอมขยับเลยสักนิดนะฉันว่าเราน่าจะตัดต้นไม้ออกไปต้นหนึ่งนะ
ฮะจะตัดต้นไม้ออกไปต้นหนึ่งเหรอ
ไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาดเลยทำแบบนั้นมันไร้เหตุผลสิ้นดีเลย
ไม่ต้องห่วงนะพวกเราจะช่วยพวกนายออกมาแล้วก็จะช่วยต้นไม้ต้นนี้ด้วยรอย ค่อยๆดึงต้นไม้ช้าๆและเพิ่มช่องว่างให้มากที่สุดนะแอมเบอร์ผลักเคปและก็โพสตี้ออกมาจากต้นไม้ทีนะ
เข้าใจแล้ว
ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
ฉันพร้อมแล้วโพลี่
ฉันก็พร้อมเหมือนกัน
ดีมากงั้นเริ่มเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนดอกไม้กำลังจะร่วงอยู่แล้วนะ เกือบจะได้แล้วล่ะนะอีกเดี๋ยวก็จะสำเร็จแล้วล่ะ
เฮ้ย อีกนิดเดียว
เฮ้ยทำไมยังไม่เสร็จสักทีล่ะเนี่ย แบบนี้ต้องไปไม่ทันบรูเนอร์แข่งแน่เลย นึกออกแล้วต้องขนทีเดียวทั้งหมดนี่เลยแล้วกัน เฮ้ย เอาละ ไปละ
น้ำโป้ นายไม่ควรขนท่อนสูงเยอะแบบนี้นะเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุหรอก
ไม่เป็นไรหรอกเยอะแบบนี้ฉันก็ยังรับไหวอยู่
อ๋อฮะโอ้
เอาละค่ะตอนนี้มิกกี้กำลังออกแรงเต็มที่แล้วนะคะ อ้ายน่าเสียดายนะคะที่หางของนางเงือกยังไม่สมบูรณ์แบบพอ
คุณบิลเดอร์ดับโป้มาช้าจังเลยนะครับเกือบจะถึงตาบรูเนอร์แล้วด้วย
เฮ้ยก็นั่นนะสินะ ฉันคงจะขนสูงมาเยอะเกินไปถ้าไม่รีบแล้วก็คงไปดูการแข่งไม่ทันแน่เลยอดทนเอาไว้ เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โอ้ไม่นะไม่นะไม่ เฮ้ย
เอาล่ะตอนนี้เหลือแค่บรูเนอร์กับสปุกกี้เท่านั้นนะคะผู้ชนะวันนี้อาจจะเป็นบรูเนอร์หรือสปุกกี้ก็ได้ใครกันนะที่จะเป็นผู้ชนะ
ทำไมดัมโป้ยังไม่มาอีกนะเขาบอกว่าจะรีบมาเชียร์ฉันนี่นา
ตอนนี้เราต้องขอยุติการแข่งขันก่อนนะคะทีมกู้ภัยโปรดขึ้นมาบนเวทีก่อน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเหรอจิน
มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นที่ลานก่อสร้าง ดัมโป้ประสบอุบัติเหตุขณะขนท่อนซุงขึ้นเนินน่ะ
ฮะ
ดัมโป้
เหรอ
เพราะฉะนั้นดัมโป้ก็เลยยางแบนและท่อนซุงทั้งหมดก็เลยลงไปกองกันอยู่ที่ถนนดัมโป้ก็คงแก้ไขอะไรในเรื่องนี้ไม่ได้ซะด้วย
โพลี่เรารีบไปช่วยเขากันเถอะ
รีบไปกันเถอะ
เราไม่น่าปล่อยให้ดัมโป้ทำงานคนเดียวเลยจริงๆ
ผมขอโทษนะครับ
เฮลลี่นายล่วงหน้าไปก่อนเลยนะไปดูสถานการณ์ที
เข้าใจแล้ว ฮะ อยู่นั่นไง ดัมโป้
เฮ้ยเฮลลี่ เฮ้ย
จัด
เฮลลี่ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นเอาไว้นะอีกเดี๋ยวทีมกู้ภัยก็จะมาถึงแล้ว อยู่นั่นไง
ย่า
โพลีพวกเราอยู่ทางนี้
รอยนายกับแอมเบอร์จัดการทางนี้ทีนะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
แอมเบอร์รีบจัดการตรงนี้ก่อนเถอะ
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับดัมโป้
ขอบใจมากเลยนะเพื่อน
ด้วยความยินดี
เฮ้ย
ฮะแอมเบอร์ระวังนะ
ฮะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะรอย
ฉันไม่เป็นไรหรอก ดัมโป้มาถึงแล้วอ่ะ
โอ้ดัมโป้ คุณบิลเดอร์
ดัมโป้พวกเราควรจะอยู่ช่วยนายตั้งแต่แรกฉันขอโทษที่ทิ้งนายไว้แบบนั้น
ขอโทษนะฉันขอโทษจริงๆที่ทำให้พวกนายต้องเป็นห่วง ว่าแต่การแข่งขันเป็นยังไงบ้างเหรอ
การแข่งขันมันยังไม่จบลงแค่นี้หรอกดัมโป้บรูเนอร์ยืนกรานว่าเขาจะเริ่มการแสดงเมื่อเธอมา
<laughs>
จริงเหรอเนี่ย
เอาละงั้นเราเริ่มการแข่งขันกันเลยก็แล้วกันบรูเนอร์ทีนี้เธอพร้อมแล้วนะ
ครับดัมโป้วางใจได้เลยฉันจะต้องชิงถ้วยบรูมคัพมาเป็นของตัวเองให้ได้เลย
พูดอะไรแบบนั้นล่ะบรูมคัพต้องเป็นของฉันตั้งหากล่ะเฮึบจะเฮึบเนี่ย
ไม่นะลูกบอลฉันใครขโมยไปเนี่ย
ฉันเปล่าขโมยนะมันเป็นมายากลตั้งหากล่ะ
ไงนะมายากลงั้นเหรอกล้าได้ยังไงมาแกล้งฉัน หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
บรูเนอร์
หยุดนะ
ทำอะไรอ่ะ
นายคิดจะป่วนการแสดงของฉันใช่ไหม
เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ว้าวโป๊กทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะอายุยางตั้ง100 กว่าปีแล้วนะ
ทุกๆคน เกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอเฮนรี่
คุณมัสตี้กับคุณวิลเลอร์ประกาศว่าพวกเขาไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป
นี่บรูเนอร์นายเป็นอะไรหรือเปล่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจงั้นเหรอ
คืออันที่จริงฉันอยากจะได้คำชมอย่างโป๊กบ้างอะฉันอยากออกหนังสือพิมพ์อย่างเขาบ้าง
ถ้างั้นเราไปขุดรอบๆบ้านคุณปู่มัสตี้ดูดิบางทีนายอาจได้เจอของวิเศษอยู่แถวบ้านเขาก็ได้
จริงด้วยสิทำไมก่อนหน้านี้ฉันถึงคิดไม่ออกนะ
อ๋อเธออยากมาขุดรอบๆบ้านฉันเหรอ
ใช่ครับไม่แน่นะเราอาจจะเจอของวิเศษมากกว่ายางรถที่โป๊กเจอก็ได้นะครับ
โอ้น่าสนใจ
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วก็อาจจะได้ขึ้นพาดหัวข่าวว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อสมบัติชิ้นที่สองถูกพบที่บ้านคุณปู่มัสตี้ผมจะได้ดังไปกับคุณปู่ด้วยไง
โอ้ยงั้นก็ได้เลยอย่างคุณก็ขุดไปเลยวิวเลอร์ดูสิว่าใครจะได้กว่ากัน
เอาละจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่อาจจะเป็นเพชรหรือไม่ก็ยางที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ขอให้เจออะไรสักอย่างเถอะน่า โอ้ยมีแต่ขยะขยะเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ยโหนี่ก็ขยะเหมือนกัน ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ไม่เจอสมบัติเลยสักชิ้นหนึ่ง ยาย แย่แล้วสิจะขึ้นไปได้ยังไงล่ะเนี่ย นึกไงเอ้ย ก็ยายคุณปู่ครับ คุณปู่ คุณปู่
เสียงอะไรอีกล่ะเนี่ยเฮ้ยนี่บรูเนอร์ยังไม่กลับอีกเหรอ
คุณปู่
ว่าจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยผมด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบรูเนอร์
คุณปู่ครับได้โปรดช่วยผมด้วยผมปีนขึ้นไปไม่ได้อะ
ฮะ
ไม่ต้องห่วงนะบรูเนอร์นายจะได้ขึ้นไปอย่างปลอดภัยนะ
รอยพร้อมมะ
ฉันพร้อมแล้ว
รอย วางเครนลงไปเลย
เข้าใจแล้ว
เอาละเรียบร้อยแล้วโพลี
เริ่มเลยรอย
เฮ้ย
ระวังตัวด้วยนะ
ยายเองไง
ไม่ต้องกลัวนะบรูเนอร์ทุกอย่างจะเรียบร้อยเองอะ
ยาย
ฮะ นี่ ทุกคนไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ฉันไม่เป็นไร
ดีละแอมเบอร์ จัดการเรื่องต้นไม้ทีนะ
เข้าใจแล้ว
รอย ออกแรงอีกทีนึงนะ
จัดให้เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อย
ลองออกไปที
ในที่สุดเธอก็ปลอดภัยสักทีนะดีใจจังเลย
นั่นอะไรน่ะมัสตี้ มัสตี้นายยังจำของนี่ได้ไหม
ทำไมจะจำไม่ได้นี่เป็นแคปซูลกาลเวลาที่เราฝังเอาไว้ด้วยกันตอนเด็กยังไงล่ะ
สิ่งนี้เป็นความทรงจำที่ดีของเราสองคนนะ
บรูเน่อเธอได้ค้นพบสิ่งที่ดีที่สุดแล้วล่ะนะ
โอ้ตกลงผมหามันเจอเนี่ย
ก็ใช่นะสิถ้าไม่เพราะเธอมาขุดหลุมนี่แล้วก็เราเองก็ไม่มีทางจำมันได้หรอกนะรู้ไหมบรูเนอร์ขอบใจเธอมากจริงๆนะ
แล้วผมจะได้รับคำชมไหมครับ
เราควรจะชมเขาดีไหมเนี่ย
ฉันว่าชมเขาไปเถอะนะ
ว้าว <laughs> ผมได้รับคำชมสักทีหนึ่งเย้ว้าว
อ๋อมันไม่ทำงานเหรอ
ฮะสเตซี่หายไปไหนนะ เอาล่ะเติมจากอันที่สองเหมือนเคยก็แล้วกัน นี่เลย ฮ่า
อ๋อนั่นเสียงอะไรนะ โอ๊ย ตายแล้ว คลีนี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย คุณพระช่วย
เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉิน คลีนี่มุ่งหน้าเข้าเมืองด้วยความเร็วสูงสุดนะ ดูเหมือนเขาจะใช้ที่ชาร์จอันที่เสียนะคงจะใช้พลังมากเกินไปจนทำให้รถเกิดช็อตเรามีเวลาไม่มากรีบไปในที่เกิดเหตุกันดีกว่า
เข้าใจแล้ว เฮลลี่ตรวจดูว่าคลีนี่อยู่ไหนนะ
เข้าใจแล้ว
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย
คลีนี่หยุดนะ หยุด เขาได้แรงเยอะดีจริงๆเลยฮะ
เฮ้ย
ได้แล้ว
ฉันก็ได้เหมือนกัน
ให้คลีนนี่ใช้พลังงานจนหมดเหรอ เราพาเขาไปที่ลานฝึกกันดีไหมคลีนนี่จะได้ใช้พลังของเขาอย่างปลอดภัยยังไงล่ะ ทุกคนขอทางหน่อยขอทางหน่อยครับ
ได้ครับได้
รอยต้องเพิ่มความเร็วอีกหน่อยนะจะปล่อยให้คลีนี่ตามนายทันไม่ได้นะ
เข้าใจแล้ว จัดให้ โอ้โห
คลีนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย